อ้าวสวัสดีครับผม Anupat พามาเบิง พามาดูนะครับ นี่มาเบิงบรรยากาศอยู่ นาเกลือของอำเภอบ้านดุง นาแล้งเราสิบ่แม่นเป็นสภาพแบบนี้ คือนาเกลือ ก็สิมีรายได้เนาะ เป็นนาเกลือ บาดนี้นาฝนกลับมาเบิงนาฝน คือเป็นหัวใจจุดสำคัญของอำเภอบ้านดุงของเราล่ะครับนี่ เว้นฉายเอานี่ ว่ามือนี้ผมมานาฝน มาเบิง ครับภาพย่างเบิงบรรยากาศ ห่วย ว่ามันไข่บอกทุเรียน
ขายฮิวเมื่อกี้ไปให้แฟนมาเปลี่ยน มาก่อน
<laughs> เพิ่น
ใจ2 วันแล้วมันได้ก็เลย
<laughs> ขายหมักทุเรียนมาแล้วบาทดีมึง <laughs> ย่ำแรงมากเนาะมาใส่หม่อง เพิ่นหมานเดียววันได้จักกิโลเนาะวัน
3ได้ครับ 3
โอ้โธ <laughs> มีปลาหยังเดียวล่ะ
ปลาช่อนกับปลาดุกไก่ครับ
บ่ ครับบรรยากาศ นาเกลือย่ำนาฝน ย่ำนาแล้งที่เป็นนาเกลือผลิตเกลือขาย เป็นจุดสำคัญของอำเภอบ้านดุง บาดนี้หัวใจสำคัญอีกย่ำนาฝน คือการหาอยู่หากิน ห่วย มีโฉนดแล้วก็มีนาเกลือ นาเกลือบริเวณนี้แถวนาแล้งก็ทำมาหากิน เอาเกลือมาตาก ฮอดนาฝนมา ครับเนี่ย วิธีการหากิน ตามธรรมชาติ มีสะดุ้งใหญ่ ถ้ามองหากินที่สอง ออกจากบ้านดุงน้อยลงมา ประมาณ50 เมตร ครับ ฟังที่ผมไปมาวันหนึ่งมันฟังทั้งบ้านดุงใหญ่ อยู่ติดโรงเรียนบีเทค นี่มาฟังที่สอง เพิ่นมาหากินหลายอยู่ครับแถวนี้ โอ้มีสะดุ้งใหญ่พร้อม ไม่สะดุ้งใหญ่บ่ตึกตัวนี้ ดุงใหญ่มีสองหลัง เพิ่นตึกแต่งแต่ สะดุ้งน้อย เอาผู้ซ่อมเหือกำลังซ่อม <laughs> มันนี่ยามหากินค่อยมาซ่อมบัดนี้ ฟังทั้งนี้มันจะเป็นฟังทิศตะวันออก ถ้าตรงไปนี่ก็จะเป็น เกาะนาคี ได้หลายประมาณเท่าไหร่
ปลาบ่พ่อ
เออ
ปลาซีเส้นจ้า
ได้ตัวใหญ่บ่
กะปลาซีเส้นมันกัด2 ตัวโลละจ้า
มีป่ายังแน่ใด
ปลานิ่นปลาขาวหน้าปลาตะเพียน ปลาขาวอีไทย
<laughs> บ้านอยู่หม่องใดเนาะบ้าน
อันหนูอยู่สันติสุขจ้า
โอ้โธ่ <laughs> คือได้มาไก่หากินไก่ทางนั้นมันมีหม่องลงอยู่บ่แม่นบ่
ฮะ
ทางนั้นคือมีหม่องลงอยู่
อันหนูมาตึกอยู่พี่สุปี
โอ้โอ้โอ้ <laughs> กับบรรยากาศนาเกลือ ย่ำแล้งเฮ็ดเกลือ บาดนี้ย่ำหน้าฝน นี่ครับ คือบอกยังไงว่าหัวใจของอำเภอบ้านดุง นาเกลือ บาดนี้ย่ำฝนก็หากินรูปแบบหนึ่ง ได้กินปูได้กินปลา ปีนี้ฝนฟ้าดี ว่านเมื่อก่อนนี่ฝนตกเป็นตะไน บาดนี้มือนี่สองมือสามมือมันนี่ การหาอยู่หากิน รู้สึกว่า ได้ดีพอสมควรอยู่ ผู้มาหาปลากินก็ได้ นี่แหละครับบ่ยังไงว่าท่าเรือที่สองอยู่ บ้านดุงน้อย นี่ครับทั้งลงมาประมาณ50 เมตร แถวนี้ก็เป็นนาเกลือทั้งเบิดนั่นแหละ ฮอดย่ำแรงมาเพิ่นก็เฮ็ดเกลือ บาดนี้ฮอดหน้าฝนมากก็ วิถีชีวิตเขาก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ ธรรมชาติเนาะ ฝนมาหลายห่วยมันก็เห็นหน้าบ่ได้แล้วเห็นนาเกลือ ก็จำเป็นหากิน ทั้งปูทั้งปลาต้มบาทนี่ รายได้เสริม หรือว่าการหาอยู่หากินก็บ่อยากนะ ช่วงนี้ นี่ครับ ถ้าตรงไป ทางนี่ประมาณ เก็บกิโลนึงแหละเขาสิเอื้อนว่าเกาะนาคี มันที่อยู่ทิศตะวันออก ในเขตบริเวณ หนองนาเกลือนี่เนาะครับ มันสิมีหมู่บ้าน บ้านดุงน้อยบ้านดุงท้วน แล้วก็ ทั้งบ้านฟางก็บ่ติดมาได้ มันหนองคา เกาะหน้าขี้ แล้วมาทางนี้บ้านกำแมด บ้านกำแมดบ้านหน้าโห้ง บ้านดุงใหญ่ ครับในบริเวณนี้ เขตของ นาเกลือ โครงการของเทศบาลตะกี้เพิ่นว่า มี60 ล้านมันสิมาเฮ็ด เป็นอัน กรมประมงอยู่ทิศ ตะเวนตก ระยะช่วงของบ้านดุงใหญ่ ถึงบ้านนาโฮง โครงการของเพิ่น ก็ล่มเหลวไปแล้ว60 ล้านว่าซั่นเพิ่นตั้งงบไว้ บ้านนี้ตามความเป็นจริงเนาะ ผมก็อยากให้เฮ็ดถนน ออกจากบ้านดุงใหญ่ อ้อมมา มันก็สิเป็นหม่องสถานที่ ชมบอกชมวิวหรือว่าออกกำลังกายก็ได้ ถนนรอบเมืองอำเภอบ้านดุงเฮานะ ออกจากบ้านดุงใหญ่ก็มาบ้านดุงน้อย เฮ็ดเป็นถนนอ้อมเมือง จากบ้านดุงน้อยเข้าบ้านทวน จากบ้านทวนมันก็สิลัดไปทางอัน วัดบูรพาวัน ทางรอบเมืองของอำเภอบ้านดุง รถ ก็สิลดภาระรถติด ยามนักท่องเที่ยวคือว่ามีกิจกรรมอันนั้นอันนี้เพราะว่าช่วงอยู่ในตลาดนี่รถมันติด ยามเทศกาลงานอันนั้นงานอันนี้ งานสงกรานต์คือกัน บอกง่ายๆว่าสิออกจากบ้านดุงได้ดิห้วยรถมาติดอยู่ในกลางตลาด หลาย นี่ละครับทั้งเทศบาลนี้ ผมก็อยากเสนอแนะให้เฮ็ดถนน รอบเมืองเนาะจากบ้านดุงใหญ่ มาใส่บ้านดุงน้อยใส่บ้านทวน ออกจากบ้านทวน เข้าไปทั้งเขตของวัดบุรพาวัน ออกจากวัดบุรพาวันเฮาก็เฮ็ด อ้อมไปทั้งหลัง โรงพยาบาล ก็ไป หลังจากหลัง โรงพยาบาลก็ไปใส่ สามแยกไปซุ้มเสา นี่ครับ เพราะว่าเส้นรอบเมืองเดี๋ยวนี้มันสิมีอยู่บ้านโนนกกบาก มาทาง บ้านดุงใหญ่ นี่ครับ ถนนเส้นนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ใครบูรณะปานใด ยังเป็น ถนนลูกรังอยู่ ครับผมก็คือสิมีให้เบิ่งบรรยากาศของ นาเกลือไว้ส่ำนี้ โอกาสหน้าค่อย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม่องนั่นหม่องนี้ พามา ผมนาย Anupat พามาดู พามาเบิ่งหั่นล่ะ ครับ คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ ครับขอสวัสดีครับ โอกาสหน้าพาไปเบิ่งหม่องใดค่อยว่ากันใหม่ เอาช่วงนี้นะครับผมสิบอกฟัง อันนี้มันอยู่ ในนาเกลือเนาะ อันนี้บรรยากาศ ตอนนี้ผมบินโดรนให้เบิ่ง บริเวณพื้นที่ ของนาเกลือ ระบาดในเขตอำเภอบ้านดุง ว่าเป็นอย่างไร นี่แหละครับนี่ด้านทิศตะวันตก ของนาเกลืออำเภอบ้านดุง ครับ นาเกลือ นาเกลือ อำเภอบ้านดุง นี่บริเวณนี้ทั้งเบิดเนาะ มาทางด้านทิศใต้ นี่ครับ บริเวณ เห็นไกลๆคือตลาดเมืองอำเภอบ้านดุง ช่วงมาแถวนี้ก็คือสิเป็น บริเวณเขตบ้านดุงน้อย แล้วสายมานิดนึง คือเทศบาลเมืองอำเภอบ้านดุง ครับ ครับอันนี้ล้อมานี่เป็นหนองน้ำ นี่จากบ้านดุงน้อย โอ้บ้านดุงทวน ครับย้อนกลับขึ้นมา เดี๋ยวย้อนกลับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นี่ครับ มันจะเป็นโรงเรียน เห็นไกลๆนะก็ในเขตอำเภอบ้านดุง ที่เห็นไกลๆมันอยู่ในเขตเทศบาล บ้านดุงน้อยนะไปนี่ ใกล้ๆหนาห้องนี่ คือบ้านดุงน้อย ครับนี่บริเวณนี่ นี่ครับตรงนี้ บริเวณบ้านดุงน้อย อันนั้นไปทั้ง บ้านดุงใหญ่ เลาะจากดุงใหญ่ไป บริเวณเขตต่อไปนี้มันจะเป็นบ้านนาโฮง บ้านกำแมด บ้านกำแมด ก่อนนาคีอยู่แถวๆนี้ นี่มาไล่มาทิศตะวันออก ทั้งบ้านฝาง บริเวณแถวนี้ก็บริเวณของบ้านดุงน้อย ครับนี่บริเวณของบ้านดุงน้อย นี่ครับ นี่ล่ะ ใกล้ๆที่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้คือ บ้านดุงน้อย ที่เห็นไกลๆไฟแสงสีอยู่นั่นคือ อำเภอเมืองบ้านดุง ครับ บริเวณในเขตเนาะ นี่ ผมสิเบิ่งให้เบิ่งนาเกลือ บริเวณนาเกลือ ของอำเภอบ้านดุง บริเวณแถวนี้เป็นบ้านดุงน้อย ครับด้านมาไล่มาทางนี้ บ้านดุงใหญ่ นี่ครับบริเวณนาเกลือ อยู่ทิศตะวันตก อยู่ทิศตะวันตก ของอำเภอบ้านดุง อยู่บริเวณนาเกลือ หัวใจสำคัญของอำเภอบ้านดุง ครับบริเวณแถวนี้ เขาเจ้ามีโครงการอยู่แต่กี้ ว่าบริเวณแถวนี้ว่าสิเฮ็ดเป็นกรมประมง แต่ก็ <laughs> ยังบ่ฮู้ต่อไปเนาะ เขาเจ้ามีโครงการแต่กี้นี่บริเวณแถวนี้ คือทำการประมง ด้านบ้านดุงใหญ่ บริเวณทิศนี้คือบ้านดุงใหญ่
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีให้พามาเบิ่งนาเกลือของอำเภอบ้านดุง ก็คือสิมีให้ได้เบิ่งส่ำนี้ก่อนครับ โอกาสหน้า ค่อย เบิ่งว่าผมสิพาไปเบิ่งอิหยังทางใดครับ สวัสดีครับ ผม Anupat พามา